กราบขอโอกาส พ่อแม่ครูอาจารย์ด้วยความเคารพอย่างสูง เจริญพร ญาติโยม ทุกคนทุกท่านเด้อในเช้ามื้อนี้เนาะ เพิ่นเปิดโอกาสให้เว้ายามเช้า เมื่อคืนเวลาอันเบิดก่อน เพิ่นพาไปท่องหลายภพหลายภูมิโพด ก็เลย ทำบัตรซะยามเช้าว่าซั่นดอก แม่ออกก็ง่อมพ่อแม่ออก เพิ่นก็เลยว่า เอ้า ให้ ครูบาไพเว้ายามเช้าก็ได้ มันจั่งสิบ่ติดหนี้หลวงพ่อจันทร์หลวงตาจันทร์เพิ่นนั่นนะ ก็เลยถือโอกาส ขออนุญาต หลวงพ่อพระครูนิมิตวิริยานุกูลเจ้าวัดป่าหนองแวงประธานสงฆ์ หลวงพ่อพระครูสุมนโพธิสุวรรณวัดป่าเทพสถิต พ่อแม่ครูอาจารย์อีกหลายๆรูป ที่ว่าสามารถสิเอ่ยชื่อออกชื่อออกเสียงได้ก็ขอกราบด้วยความเคารพ บ่ได้มาโดนเติบ แต่ว่าวังเดือนกุมภาพันธ์บางหันหลวงตาเพิ่นไปยาม เพิ่นก็ว่าโอ้ยจะไม่ติดต่อกันยากเนาะเพิ่นว่า พ่ออยู่วัดหลวงปู่ศรี ฟังงาน มุทิตาจิตสักการะ อายุวัฒนะมงคลครบ100 ปีของหลวงปู่นั่นล่ะ ตอนนั้นนิมนต์เด้อเพิ่นว่า90เพิ่นว่า เพิ่นจำผิดว่ามัน89โทรมาถามครูอาจารย์ ได้มือชัดเจนก็เลยได้มาฮอดเมื่อวานนี้ มายามนี้ก็เป็นตะเบิงไม่ออก เป็นตะเบิงย้อนต้นไม้มันเขียวชอุ่ม เป็นตะเบิงนำหลวงตาจันนำ เพิ่นเฮ็ดบุญเนื่องใน อุทิศหาโยมพ่อเพิ่นนำ ผู้มีอุปการะ มี โยมพ่อก็จึงมีหลวงตาจันสืบทอด แต่ก็ครบรอบอายุวัฒนะเพิ่น74 ปี คันถ้าเขาอวยพรให้ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็สิให้เกิดเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรเนาะ อาตมาสิอวยพรต่างจากหมู่เพิ่น ให้บุญอยู่บุญทรงบุญปฏิบัติภาวนาของหลวงตาถึงพระนิพพานเด้อนะ ถ้าเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรหาก็ตัดมันสิยากเนาะไม่ออกเนาะ จังว่าเห็นไม่ออกก็ออก เมื่อคืนก็ฟังเทศน์ฟังธรรมครูอาจารย์ มีแต่ผู้เพิ่นมี เมตตาอนุเคราะห์บอกกล่าวธรรมะคำสอน ขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างพระอาจารย์บุตรดาเพิ่นก็บ่ค่อยเทศน์เด้ ปีนี้เพิ่นสิไปจำพรรษาพู้น ทางอเมริกาพู้น รอเวลาจักน้อยเพิ่นก็เลยออกมาถือโอกาสมาเยี่ยม หมู่คณะถือโอกาสมาเยี่ยมญาติเยี่ยมโยม อีกมื้อนี้ คือกัน เฮาได้รับข่าวดีจากหลวงพ่อพระครูนิมิตวิริยานุกูลมื้อเช้านี้ บ่จักเจ้าคณะจังหวัดบ่จักเจ้าคณะอำเภอ ทางศรีสะเกษ มาขออนุญาตให้เพิ่นรับเป็น เจ้าคณะตำบลให้ โอ้ย ถึงคราว พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นอดเพิ่นทนเพิ่นสู้ หนักเอาเบาสู้ งานหนองประโพงก็ไปก่อนหมู่ กลับทีหลังหมู่ อาตมายังจำความเว้าหลวงพ่อเพิ่นได้ ผู้ใดไปหนองประโพงบ่ยินเสียงหลวงพ่อสุบินแล้วหูมันหนวกเพิ่นว่า <laughs> จังว่ามื้อนี้เลยมาโฮมมาตุ่มกัน ในยุคคู่มื้อนี้แม่ออก อาตมานั่งรถมา ก่อนสิเข้ามา เลยชุมพลมาแล้ว เห็นดอกหัก เกิดขึ้นอยู่เกาะกลางถนน เกิดขึ้นอยู่หิมทาง ดอกมันงามงาม โอ้แต่กี้เนาะวันสำคัญสำคัญ ไหว้ครูก็ดี เฮ็ดดอกไม้อันนั้นก็ดีเขานิยมดอกหักนะ ก็ได้บอกกับโยมที่มานำ โอ้ ที่มันสิขายดีเนาะเอาไปปลูก เขาบ่มักดอกคู่มือนี่หลวงพ่อเพิ่นนะ เขามีดอกหักปลอมเพิ่นนะ <laughs> ดอกหักปลอมมันบ่เหี่ยว หนอนบ่กินมันบ่เละ ดอกหักม่วนบ่นี่เขาเลยบ่นิยม ก็มีดอกหักเป็นพลาสติก ดอกหักปลอม อาตมาก็นั่งพิจารณาไป พิจารณาความเว้าของญาติของโยมมาเข้ามาหา สมัยปัจจุบันที่มันปรากฏขึ้น ของปลอมเกิดขึ้นหลายไม่ออกคู่มื้อนี้ คนเป็นเฮอที่แต่ของปลอมเกิดขึ้น ฮักกะฮักปลอมปลอม เฮาสิได้เห็นข่าวแฟนขาแฟน ในทางพุทธศาสนาก็ไม่แอมแปะ ยกตัวเองเป็นผู้พิเศษ เป็นของปลอมหากิน โอ้ คือกันกับดอกฮักเนาะ ว่าพิจารณาเบิ่งหน้าแม่ออก ของแท้เขาบ่มักแล้วว่าซั่น ก็มีของปลอม เฮามักของปลอมอยู่นี่แม่ออก อย่ามักเลือกของปลอม มหาดวงตาจันทร์นี่ของแท้ แท้บ่แท้ก็สู้มาจนแอวส่ง สร้างวัดอยู่บุรีรัมย์ มีชื่อมีเสียง ครูบาอาจารย์ชื่นชม เป็นนักเทศน์ที่เจริญงอกงามขึ้นมาโดยธรรมชาตินะ เทศน์อยู่ 2 ปี 3 ปี สร้างโบสถ์อยู่บัดแก่แล้ว แม่ออก บ่ธรรมดาเด้ บ่ได้เว้าอีหยังหลาย แต่ของแท้ เว้าเรื่องย่างจากเชียงรายลงมาอีสาน เว้าจากย่างจากอีสานขึ้นไปเชียงราย เพิ่นเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณนั่นนะ ของแท้เว้าอีหยัง ทำอีหยัง มันสิออกมาจากใจตัวแม่ออก เฮาฟังธรรมะของครูของอาจารย์เฮาคิดเบิ่ง คือจั่งเพิ่นเว้ามรกปกเปกไป แต่ว่ามันมีเสน่ห์เด้แม่ออก มีเสน่ห์ ฟังแล้วมันบ่เบื่อ แต่เพิ่นมันไปเว้าข้ออรรถข้อธรรม ศัพท์บาลีแหน่ โน่นนั่นนี่แหน่ ฟังก็แม่นอยู่ เพิ่นเว้าก็ถูกอยู่ แต่ว่าฟังแล้วมันบ่กินใจนั่นนะ คือกันกับนักร้องนักลำ บางคนเสียงดี ร้องเพลงดี ฟังแล้วเฮาบ่อยากฟังซ้ำอีกหั้นนะ บางคนคือจั่งฮ้องไปบ่ปานใดหั้นนะ กลับเป็นตาฟังหั้นนะ เป็นอีหยัง ภาษาอังกฤษมันว่าอินเนอร์มันออก ความบริสุทธิ์ใจนี่เป็นธรรมชาติ พ่อแม่ครูอาจารย์ของเฮาเพิ่นเว้าออกมาจากประสบการณ์จริงนั่นนะแม่ออก เพิ่นเห็นอีหยังเพิ่นก็เอามาเว้า แนวที่เห็นมันอยู่หม่องใด มันกระทบใจเพิ่น สภาวะขั้นตอนเพิ่นสู้มา มันกระทบหัวใจเพิ่น เก็บไว้ในสัญญาจำ อธิบายอาการของใจนั้นออกสู่สาธารณชน ออกสู่พี่น้อง ออกสู่ลูกศิษย์ลูกหา ฟังแล้วมันซึ้ง เพิ่นจั่งว่า เพลงอมตะมักปนอยู่ด้วยความเศร้า คำเว้าคำจาที่แจงออกมาจากความทุกข์ มันจึงเป็นเสน่ห์ของผู้เว้า พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ค่อยเว้าเรื่องสุขปานใดเด้ พอออก แม่ออก เพิ่นเว้าเรื่องทุกข์ แม้ผู้ขอบวชเป็นโสดาบัน สกิทาคามี อนาคามี เพิ่นก็ยังขมวดท้ายในการบวชว่า เธอจงทำทุกข์ให้ถึงที่สุดเถิด แต่ว่าคู่มื้อนี้เฮาบ่ค่อยเว้าเรื่องทุกข์ เฮาเว้าเรื่องสุขโลดนั่นนะ คันของปลอมเกิดขึ้นมาก็มีแต่เป็นพระอรหันต์เบิดอันนะแม่ออก มีแต่ผู้วิเศษเบิด ซื่อกับพระพุทธเจ้า ซื่อกับเทวดา ซื่อกับเรื่องนั้นเรื่องนี้โลดนะ ผู้เขาไปหาเบียดเข้าไปกำโฉนด ที่ดินที่บ้าน บ่เป็นหยังนี่อยากขายได้นะพ่อ คนเข้าวัดคู่มื้อนี้ อยากไปเอาเด้ อยากไปขายที่ดินได้ อยากไปทำธุรกิจให้เจริญรุ่งเรือง ก็เลยขวนขวายหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันบ่มีเด้ในทางพระพุทธศาสนา แม้แต่ศาสดาของหมู่เฮาเจ้าข่อย ผู้เป็นศาสดาเอกของสรรพสัตว์สามแดนโลกธาตุทั้งหลาย ก็บ่ได้เว้าเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ เพิ่นเว้าเรื่องธรรมดา เกิดคือเฮาเพิ่นก็ว่าธรรมดา ป่วยเจ็บก็ธรรมดา ตายก็ธรรมดา เฮาเพิ่นเกิดออนซ่อนนั่นบ่แม่ออก เฮาเกิดอยู่บ้านดงเม็ก อันนี้โทรบอกลูกอยู่กรุงเทพฯ พุ้นได้หลานแล้วแม่นบ่ เดือดร้อนหมูอยู่ในคอกแล้วว่านั่น ก็สิเอามางานกรรมแล้ว <laughs> หมูมันก็สิคิดว่า อิหยังน้อ คือมื้อละร้อนพุ่นน้อ มันก็สิว่าได้ จั่งว่าได้ฟังเทศน์คำสอนพ่อแม่ครูอาจารย์เฮา เพิ่นเทศน์บ่มีต้นมีปลายดอก แล้วแต่เพิ่นสิออกมา แต่ว่ามันเป็นของแท้ เป็นของแท้ เป็นของที่มีหลักมีเจน คนทุกมื้อนี่ถ้าเอาธรรมะอ้างในพระไตรปิฎก ถ้าเว้าผิดจากพระไตรปิฎกก็บ่แม่นคำสอนพุทธเจ้า คือคนสมัยใหม่เห็นข้าวแต่อยู่ในจานได้บ่ลูกเฮา แต่ว่าหมู่เฮานี่เห็นอยู่ในไฮ่ในนาพุ้นเด้ ขั้นตอนมันหลายอย่างเด้ ธรรมะอยู่นอกพระไตรปิฎกนี่หลาย คือจั่งครูบาอาจารย์เพิ่นเอามาแจงให้เฮานี่ คือวิถีชีวิตของเฮานี่ล่ะ หากินเลี้ยงชีพ ไผสิสอนละเอียดส่ำพระพุทธเจ้า หากินเพิ่นก็สอน เลี้ยงชีพเพิ่นก็สอน สอนให้มันชอบเบิด เป็นไปมาสะดวกนะ มื้อนี้จึงเป็นมื้อเฮา จึงเป็นมื้อเฮามาร่วมกันแต่วันที่ 6 จนถึงเช้าวันที่ 10 เป็นมื้อชื่นชมของความกตัญญูกตเวทิตาคุณของหลวงตาจันทร์ กตเวทิตาคุณต่อบุพการี ผู้มีอุปการะต่อเพิ่น กตัญญูกตเวทิตาคุณต่อพระพุทธศาสนา ต่อครู ต่ออาจารย์ โดยการทรงไว้ซึ่งข้อวัตรปฏิบัติ เพิ่นเป็นพระที่ขยันในการทำวัตรสวดมนต์ อาตมาเคยติดตามเกียรติศัพท์เพิ่นคราวอยู่บ้านแก่ เพิ่นเป็นพระผู้มีอายุ แต่ว่าเสียงสวดมนต์สาธยาย เป็นเสียงที่ไพเราะ ผู้สวดตาม ผู้เป็นลูกคู่ ผู้เป็นคอรัส ทำได้ง่าย ไปได้ง่าย เหมาะกับผู้สูงวัยมาร่วมกัน ก็ขอให้หลวงตามีสุขภาพแข็งแรง ถึงพระนิพพานในอนาคตอันไกล ขอให้ญาติให้โยมทั้งหลาย มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ให้เจริญงอกงาม หนักแน่นมั่นคง ทรงไว้ตราบนานเท่านาน กราบขอบพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถระทุกรูปที่เปิดโอกาสให้ผมได้เว้าในยามเช้ามื้อนี้ ขอความสุขทั้งหลายจงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านเทอญ